สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณก็จะมารีวิวนะคะเป็นเสื้อผ้าไหมแท้นะคะ งานไหมแท้นะคะ ตัดเย็บนะคะ อัดกาวเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นะคะเป็นงานตัดเย็บที่สวยมากๆ วันนี้นะคะคุณก็เลยจะแนะนำให้พี่ๆได้ดูกันนะคะสำหรับเสื้อสวยๆของเราวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ชมเป็นรุ่นนี้เลยอ่ะมาค่ะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นโทนสีชมพูพาสเทลนะคะซึ่งงานดีไซน์สวยมากๆเลย อันนี้ชมพูอ่อนนะคะ ชมพูอ่อนค่ะ ก็อ่อนพาสเทลเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นซิปด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้งานดีไซน์เก๋มากๆนะคะ แล้วก็นะคะซิปเราจะยาวแบบนี้ แบบนี้คือนะคะ คือแบบว่าแบบนี้คือไม่ ไม่เปื้อนเครื่องสำอางง่ายนะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจก็นะคะ จับจองเข้ามาได้ คุณมีอยู่ทั้งหมดนะคะ สี่สีด้วยกันค่ะ ชมพูเข้มนะคะ แบบที่สองค่ะ ชมพูเข้มนะคะ ต่อไปแบบที่สามนะคะ เป็นสี ปีกแมงทับนะคะ ปีกแมงทับค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ท่านใดสนใจก็จับจองเข้ามานะคะ ตัวละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ สีเข้มๆสวยมากๆนะคะ แดงเลือดหมู แดงเลือดหมูนะคะ ปนกับสีเปลือกมังคุดค่ะ ก็จะได้สีเข้มๆแบบนี้ คุณจะบอกว่าสีนี้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานดีไซน์เก๋ๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถจับจองเข้ามาได้ทางร้านเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ พิกัดร้านคุณอยู่ที่บขสสุรินทร์นะคะ พี่ๆสนใจแวะมาชมสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะ พิกัดบขสสุรินทร์นะคะ สังเกตว่าเป็น บริเวณกว้างๆนะคะ บริเวณลานจอดพักรถทัวร์นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็แวะมาดูมาชมสินค้าที่ร้านได้ค่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะนะคะ สนใจก็โทรมาได้เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง แปด เก้า สาม หก ค่ะนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ